เฉลยสาเหตุคีเลียน เอ็มบัปเป้ฟอร์มไม่ปังเหมือนเดิมยิงแค่หนึ่งประตูฝรั่งเศสอดเข้าชิงยูโร สองพันยี่สิบสี่ ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศที่สนามมิวนิกฟุตบอลอารีนาประเทศเยอรมนี กระทิงดุทีมชาติสเปนแซงชนะราไก่ทีมชาติฝรั่งเศส สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอเจอผู้ชนะระหว่างอังกฤษกับเนเธอร์แลนด์ต่อไป นอกจากรูปเกมของฝรั่งเศสที่โดนวิจารณ์น่าเบื่อไม่หวือหวาหนึ่งคนที่โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอย่างหนักคือคีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดได้ และนี่คือผลงานที่เอ็มบัปเป้ทำได้ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่รอบ ลงเล่น ห้า นัด หนึ่ง แอสซิสต์ หนึ่ง ประตูจากจุดโทษ ศูนย์ ประตูจากโอเพ่นเพลย์ หนึ่ง ใบเหลือง ศูนย์ ใบแดง ขณะที่ผลงานในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เอ็มบัปเป้คือคนที่โชว์ฟอร์มระดับเวิลด์คลาสลงเล่น เจ็ด นัดจัดไป แปด ประตู กับอีก สอง แอสซิสต์พาฝรั่งเศสเข้ารอบชิงชนะเลิศมาแล้ว ด้านดิดิเยเดชองกุนซือฝรั่งเศสก่อนเกมรอบรองได้ออกมาชี้ว่าปัญหาบาดเจ็บที่จมูกคือตัวการที่ทำให้เอ็มบัปเป้ไม่สามารถกระหน่ำยิงได้เหมือนเดิมโดยระบุว่า เขาเคยเจ็บที่หลังตอนนี้มาเจ็บที่จมูกความจริงมันคงจบลงแล้วแต่เขายังอยู่ที่นี่กับเรามุมมองในสนามของเขามันเปลี่ยนไปซึ่งก็ถือเป็นเรื่องช็อกครั้งใหญ่สำหรับเขา